ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนสามแสนนะคะ วันนี้น้องมาวาอยู่ไหนเอ่ย เย้ มาวาอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
จริงๆเราไปอยู่ที่บ้านลีนะคะเราก็จะมาเก็บผักอะไรคะคุณแม่
<laughs> สวนสามแสนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามาหาดอกไม้เพื่อจะเอาไปทดลองใช่ไหมคะว่าดอกไม้อันไหนที่ทำให้เกิดสีสันนะคะ เราจะลองเอาไปแช่น้ำเอาไปทดลองดูนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีดอกไม้อะไรบ้างเนาะ ไปกันเลย สวนสามแสน
ดอกไม้
อ่าลองดูสิ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะน้องมาวา
ไม่รู้อะ
อันนี้ดอกดาวเรืองนะคะมาวา อันนี้ดอกอะไรเอ่ย ดอกบานชื่นนะคะ
เฮ้ยอันนี้มันมันสวยมาก
โอ้มีผีเสื้อสวยด้วยว้าเจ้าผีเสื้อน้อยสวยจังเลยโอ้เขาไม่กัดลูกเขาไม่กัดผีเสื้อเขาก็ไม่กัดค่ะลูกสวยค่ะ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้
เขาว่าจะมาเก็บสตรอเบอรี่แต่อดเก็บเลย
เราคิดว่าจะดอกไม้อะไรอันนี้ลูก สตรอเบอรี่เขายังไถอยู่เลยค่ะเขายังไม่ได้ปลูกลงปลูกนะคะ ต้องรอเดือนกุมภานะคะเราจะได้เก็บอันนี้เราเจอลูกแก้วมังกรนะคะน้องมาวาไปหาดอกไม้กันดีกว่านี่มีข้างหน้าอีกนะคะ ดอกอะไรคะ ดอกบานชื่นนะคะลองเอาไปแช่น้ำดีไหมหรือยังไงคะ
เราลองเอาไปแช่น้ำ
เอาไปสักดอกหนึ่งดีไหมเอาดอกไหนดีมาวาลอง คิดว่าน่าจะดอกไหนดีเอ่ย ดอกนี้เหรอคะ ดอกบานชื่นนะคะเดี๋ยวให้พี่นิวช่วยดีไหมพี่นิว โอเคเราได้หนึ่งดอกแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปหาดอกอะไรอีกฮะที่มันน่าจะช่วยให้แบบว่ามีสีสันนะคะมีสีสันเราจะเอาดอกอะไรดีเนี่ยอืม สีขาวเหรอคะ น่าจะออกไหมคะน้องมาวา ลองดูเนาะโอเคไปค่ะ อีกดอกหนึ่งไม่มีดอกดาวกระจายนะน้องน้องมาวาเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ดอกดาวกระจายแล้วก็ดอก ดอกดอกสีเหลืองนี่เอาไหมคะดอกสีเหลืองเนี่ยค่ะ เอาสีขาวนี่เหรอคะสีขาวจะออกสีขาวเหรอคะ อันนี้เขาเรียกดอกบานไม่รู้โรยนะมาวานะคะเอาดอกนี้ใช่ไหมคะโอเค
เก็บเลย
หนึ่งดอกเนาะเสร็จแล้วเราเอาดอกสีเหลืองๆด้วยได้ไหมคะดอกดาวเรืองสีเหลืองๆตรงนี้ไหมคะ
จริงๆเราจะเอา ดอกอันนี้ค่ะ
บานไม่รู้โรยโอ้สีขาวเก็บไปด้วยค่ะสีขาวเก็บไปด้วยเอาสักสองดอกเนาะ
แม่ถือให้หน่อยค่ะ
โอเค
พอดีว่าจะไปเก็บดอกนู้นอีกอะค่ะ
อ่าสีขาวคืนให้แม่ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่เก็บให้นะคะ เอาสีอะไรนะดอกดาวเรืองนี่เหรอคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกดาวเรืองนะคะน้องมาวารู้จักดอกดาวเรืองไหมคะ อ้าวดอกใหญ่ๆนี่ดีไหม
แม่เต็นให้หน่อยมันหอมเกินอ่ะ
มันหอมเกินเอากี่ดอก
หนึ่งดอก
หนึ่งดอกโอเค เดี๋ยวเราลองไปแช่น้ำดูนะคะเนาะว่าเขาจะมีสีสันสวยเหมือนเหมือนดอกเขาจริงๆไหมเหมือนสีดอกเขาจริงๆไหมโอเค ไปแล้วค่ะ <laughs> น้องมาวาเจอดอกนี้ใช่ไหมคะสีม่วงเลยมาวาเจอสีม่วงแล้วมาวาก็จะต้องเด็ดอีกแล้วนะคะอันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกชะอมค่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าดอกอัญชันค่ะลูกดอกอัญชัน ฮึบฮึบโอเค ดอกอัญชันนะคะพอแล้วเนาะเดี๋ยวเราเอาไปดูนะคะโอเคค่ะ
เป็น
พอแล้วใช่ไหมคะน้องมาวาคะพร้อมที่จะเอาไปทดลองนะคะ ไปแล้วค่ะไปละสนุกสนานมากเลย เราได้ดอกไม้หลากสีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทดลองดูนะคะน้องมาวาเริ่มจากสีอะไรคะน้องน้องมาวาดอกไม้สีอะไรคะใส่น้ำ เอ่ออันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะ บานไม่รู้โรยค่ะใส่ลงไป อ่าใส่กี่ดอกคะเนี่ย อ่าสองดอกก็ได้ค่ะโอเคโอเคนี่ดอกบานไม่รู้โรยนะคะจ๋อมจ๋อมจ๋อมลงไปในให้เขาจมจมหน่อยนะคะ ประมาณห้านาทีนะคะต่อไป เอาสีขาวใส่นะคะไม่น่าจะได้สีอะค่ะลูกเอาละต่อไป ดอก
ไม่อะค่ะ
ดอกนี้นะคะสีดาวเรืองเดี๋ยวเรากามมาดูนะคะว่าอะไรมันได้สีสันมากกว่ากันคุณแม่ว่านี้ไม่น่าจะได้สีนะคะเพราะเป็นสีขาวเราเปลี่ยนสีดีไหมคะน้องมาวา
ไปซีดีค่ะ
อันนี้ดอกบานไม่รู้โรยออกก่อนนะคะน้องมาวาเอาสีอะไรคะเอาสีม่วงอันนี้ดอกอะไรนะ ไปเก็บเมื่อกี้
ดอกอัญชัน
อ้าวโอเคดอกอัญชันจำชื่อได้แล้วนะคะดอกอัญชันอ่าใส่เลย โอเคค่ะใส่เลยค่ะโอเคค่ะโอเคเอาปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะปล่อยทิ้งไว้แล้วไอ้ตัวนี้นี่เราจะทำยังไงคะเนี่ยกดเข้าลงน้ำนิดนึงได้ไหมคะหรือว่ายียีอย่างเงี้ยโอ้จมไปแล้วค่ะโอเคค่ะต่อไปก็สีนี้นะคะดอกดาวเรืองใช่ไหมคะลูกอืมเดี๋ยวเรามาดูกันกี่นาทีนะ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ห้านาทีใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ห้านาทีผ่านไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะมาวาคะเป็นยังไงบ้างคะสีเหลืองเป็นไงคะดอกดาวเรืองออกสีไหมคะเนี่ยน้ำออกสีไหมคะ
ไม่ค่อยออก
ไม่ให้ออกเนาะแล้วก็นี่ต่อไปดอก
ชมพู
สีชมพูสีบานเย็นนี่คือดอกบานไม่รู้โรยนะคะก็ไม่มีสีนะคะ นี่ดอกอะไรเอ่ย
ดอกอัญชันค่ะ
ดอกอัญชันนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องมาวาคะ
มีสีแล้วค่ะ
โอ้ สีสันออกสีม่วงเลยใช่ไหมคะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะน้องมาวา
อันนี้เราก็เอาออกได้แล้วค่ะ
โอ้ ว้าว สวยจังเลยนะคะ โอเคค่ะ
มันเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
งั้นเพื่อนๆ ใครสนใจนะ อยากลองเอาดอกไม้ไปมาทดลองเนาะน้องมาวาเนาะว่าดอกไม้อะไรจะให้สีสันกับเราบ้างนะคะ ดอกไม้ต่างๆ นี่ก็สามารถทานได้ด้วยใช่ไหมคะน้องมาวาคะ วันนี้เราสนุกกันแล้วนะคะ มาบ้านคุณย่านะคะ มาทดลองดอกไม้แช่น้ำกันดูนะคะ ว่าสีอะไรสวยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้
ค่ะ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 
โอ้โห สนุกสนานมาก